จาติว่าเป็นน้ำ ก็ลังว่าบลอนเขียมปลา จาติว่าเป็นต้งเป็นนา บะมีแมงดาก็ลังว่ามีต้นเข้า จาติว่าเป็นเก้าไม้ใหญ่ บะมีตกโตก็ลังว่ามีนกเก๊า เกิดเป็นคนเฮาแล้วบ่มีศีลธรรมพระเจ้า คนเฒ่าเปิ้นจ้างประมาทดูแควน เจริญปอน เจริญโชคเจริญชัย เจริญมั่งเจริญมี เจริญสรีสวัสดี กับท่านสาธุชนคนดี เอฟ ซี รายการทุกทุกท่าน มาพระมาแล้วหนา ญาติโยมศรัทธามาฟังพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ กับรายการธรรมะหนึ่งกำลังใจ สไตล์ล้านนา โดยอาตมาพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ <coughs> ได้เอารายการมาอู้จากับบรรดาศรัทธาญาติโยม หลังจากที่อาตมาภาพนั้น มาได้ออกรายการมาเมินเนาะ ถ้าศรัทธาญาติโยมฟังจากน้ำเสียง ก็คงจะรู้ว่า ส่วนหนึ่งของการที่มาได้ออกรายการนั้นเป็นเพราะอะหยัง มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูศรัทธาญาติโยม ดังนั้นก็ ถ้าหากเฮา ปรับสภาพบัดตันหรือว่า อาตมาภาพถ้าจะนอนหายใจอย่างใด ตื่นมานี่ก็ เสียงมันเปลี่ยนก็พยายามที่จะ มีการรักษาสุขภาพ และก็ต้องขอสุมาอภัย กับบรรดาศรัทธาญาติโยมหลายๆท่าน ที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยอาตมาภาพมา เพราะว่า มันเกิดจากปะฮ้องว่าทั้งอิทธารมณ์แล้วก็อนิถารมณ์เนาะ ก็คืออิทธารมณ์อารมณ์ที่น่าพึงพอใจ อนิถารมณ์ก็คืออารมณ์ที่มันบ่น่าพึงพอใจ แล้วแถมอย่างหนึ่งอาตมาภาพก็มากึดร่ำเปิงไปถึงอนาคตอนาคตะ ว่าเออถ้ามันเป็นอย่างอี้อย่างอี้เฮาจะยะใดก็คือมันเหมือนกับว่า มันเป็นการวางแผนชีวิตศรัทธาญาติโยม คนเฮาเนี่ยมันต้องมีการวางแผนชีวิต ในช่วงหนึ่งๆนี่นะ มีการวางแผนว่า ชีวิตในช่วงต่อจากนี้ไป เราจะมีการวางแผนในช่วงใดดีแล้วก็ ในทิศทางไหน แน่นอนว่า หลายๆท่านนั้นก็ได้โทรศัพท์ถามไทย แล้วก็ อยากจะให้อาตมาภาพนั้น ได้อยู่ในเส้นทางสายนี้ไปนานๆเนาะ อย่างที่ว่านะด้วยความศรัทธาประสาทะ อาตมาภาพก็อยากอยู่ในเส้นทางนี้ไป ตราบเต้าชีวิตนี้จะมีอยู่แต่ว่า ก็ดูอนาคตเป็นไปทั้งหน้า เพราะมีหลากหลายหน้าที่ที่อาตมาภาพจะต้องทำแล้วก็ มีแหมหลายอย่างที่อาตมาภาพอยากทำ ฉะนั้นเนี่ย มันเลยเกิดอิทธารมณ์และอนิถารมณ์ขึ้นมา แต่อยู่ไปก็ก้อยปรับไปเนาะเพราะว่า อนาคตเนี่ยเราบ่ฮู้ว่ามันจะเกิดอะไรอย่างขึ้นตั้งหน้า มันก็เหมือนกับว่าเราก็บ่ฮู้เลยว่าพรุ่งนี้นั้น เรายังจะได้มืนตาไข้หัวอยู่ก่ออย่างอี้นะ เออถ้าหากว่าแหมผูกเฮามืนตาไข้หัวอยู่แสดงว่าเฮายังมีชีวิตอยู่แถมวันหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการที่เฮายังมีโอกาสได้สร้างคุณงามความดี ดังนั้น ในขณะภาวะปัจจุบันเนี่ยศรัทธา เมื่อว่าไผตังใดก็ตามเนาะ ก็ต้องมาวางแผนชีวิตละ เพราะวันหนึ่งเศรษฐกิจก็มาปอให้ดีในภาวะปัจจุบัน เฮามาสังเกตได้จากหลายๆปัจจัย ปีนี้หลายวัดก็บ่มีกฐินตาน <coughs> หลายวัดนั้นก็เป็นกฐินสามัคคี ที่ว่า ศรัทธานั้นมาร่วมด้วยช่วยกัน หอมกันคนละนิดหอมกันคนละหน่อย บางวัดนั้นก็บ่มีเลย แล้วก็การกินการตานการให้การหอมนั้นก็รู้สึกว่าเบาบางลง แต่มาเจอว่าตุ๊เจ้าหันแก่ตัวให้นะอันนี้เอามาอู้ฮือศรัทธาญาติโยมว่า มันเป็นการสะท้อนส่วนหนึ่ง ว่าในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนั้นทุกคนก็จะต้องคิดต้องวางแผนตัวเก่าฮือนัก ว่าเราจะดำรงชีวิต อยู่อย่างไรในภาวะการปัจจุบันในช่วงยุคเข้ายากหมากแปง มันอยู่ในช่วงที่ว่า พระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรนั้นเนี่ย ก็ต้องมาอัตตาหิอัตโนนาโถนะช่วงนี้นะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตัวเก่า แล้วอาตมาภาพนั้นก็ ทั้งแลหลังทั้งแลหน้าเนาะ เออแลหลังนั่นก็คือพ่อตั้งบ้านตั้งจองตั้งพ่อตั้งแม่แลหน้าก็พ่อตั้งลูกศิษย์ลูกหาวัดวาอาราม เนี่ย แล้วมันก็เลยไปเกิด อารมณ์อยู่ช่วงช่วงหนึ่งคิดว่า ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งอาตมาภาพต้องเลือกว่าจะแลหนังจะจะแลหลังหรือว่าจะแลหน้ามาเป็นหลัก มันก็เลยทำให้เกิด การโพสต์ในเรื่องราวต่างๆนี้ขึ้นมา เอออันเนี้ยพอฮ้องว่า อารมณ์ของคนเฮานี่ มันเหมือนฟ้าแมบศรัทธา เนาะอารมณ์ของคนเฮาเนี่ยเหมือนฟ้าแมบ มันแมบมับแมบมับบึดดีบึดหายผีเข้าผีออก คนไทยเปิ้นว่าอย่างก็คุณโยมสุดารัตน์ลมเพลมพัดอีกอะ เออเนี่ยลมเพลมพัด แต่อย่างใดก็ตามเขาก็ อย่างว่านั้นนะถ้าหากว่าใครจะแพลนใครจะวางแผนชีวิต ไปในทิศทางใดก็ตามก็ถือว่า อ่าเป็นการที่เฮานั้นได้เลือก ในการวางแผนชีวิตให้เหมาะสมในช่วงนั้นๆไป พระสงฆ์องค์เณรเฮาก็มีการวางแผนว่าจะแบ่งเบาภาระศรัทธาญาติโยมอย่างใด อันใดอัตตาหิอัตโนนาโถได้ก็อัตตาหิอัตโนนาโถ เนาะ ก็เนี่ย เลยทำให้หลายๆคนเนี่ย มารำพึงรำพัน มาอู้มาจากับอาตมาภาพว่าโอ้ปีนี้อาจจะมาได้ห่วมกินห่วมตานกับต้านเนอ อาตมาภาพก็ว่ามาเป็นยังอีแม่เหย เอ่อขออีแม่ลิงลู่ด้วยจิตใจอันมีเมตตา จิตใจอันมีกรุณาจิตใจอันมีมุทิตา แล้วก็วางให้เป็นอุเบกขาธรรมเนาะอาจารย์สุภกฤษเนาะ เฮาประนมมือเฮาก็อนุโมทนาก็ได้แล้วก็หันอกหันใจนะ เออ หันอกหันใจ อย่างเสริมทรัพย์สังฆทานเนี่ย เออเสริมทรัพย์สังฆทานนี่เปิ้น เอาแหงช่วยได้เอาแหงช่วยกำกืดช่วยได้กำกืดช่วยก็ถือว่าเป็นการทำบุญพอมีเงินก็เงินช่วยพอมีของก็ของช่วย ก็ถือว่าเป็นการทำบุญไป เนี่ย มันจึงมีมาต้องว่าตุเจ้ามาต้องว่าพระเณรแม่ศรัทธาชาวบ้านเฮาก็เหมือนกันนะ เออแม่ศรัทธาชาวบ้านเฮาก็เหมือนกันบางครั้งมันก็มี อารมณ์เนาะคำว่ามีอารมณ์ในตรงนี้ก็คือว่าทั้งอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์คือพึงพอใจและไม่พึงพอใจ อาตมาภาพเชื่อว่าดังนั้นเพราะเรายังเป็นปุถุชน เป็นปุถุชนคนธรรมดา มาได้เป็นอริยะมาได้เป็นอรหันต์ เป็นปุถุชนที่มาฝึกหัดกลัดปกลัดเกลาปฏิบัติใจขัดเกลาอืม เนี่ยเห็นไหมโยมพี่มุกเข้ามาดูเนี่ยอู้เป็นปากกักเนาะฝึกหัดขัดเกลาปฏิบัติ อย่างนี้ว่านะอาตมาภาพก็มาเชื่อว่าอริยะหรือว่าอรหันต์ก็ยังเป็นสมมุติสงฆ์ก็ยังเป็นปุถุชนอยู่แต่นั้นมันก็เกิดอารมณ์อยู่ในบางอารมณ์ที่ อ่ามันเข้ามาสู่จิตสู่ใจ หลวงปู่ทองก็เลยบอกว่า เวลาเรามีอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเนาะ อืมแล้วก็บอกว่า ไอ้อย่างที่มันจะเกิดเราก็จะไปหักไปห้ามมันบ่ได้ เฮากลัวฟ้าแมบเฮากลัวฟ้าผ่าเฮาจะไปไว้จะไปแมบใกล้บ้านจะไปผ่าใกล้บ้านนี่ฟ้ามันจะฟังว่า เฮามาใจลูกอินลูกพรหมที่ว่าฟ้ามันจะฟังเฮา ฉะนั้น อันใดที่มันหักห้ามบ่ได้ เฮาก็ต้องปลงต้องปล่อยใจเพื่อมันเกิดไป เนาะ อันใดที่ มันสามารถหักห้ามได้นั่นก็คือ ทำอุเบกขาทำให้เกิดในจิตใจเฮาก็ทำไปเนี่ยนี่อาตมาภาพเกิดในภาวะอย่างนี้นะในช่วงที่ผ่านมานี่นะ เอ่อเกิดในภาวะอย่างนี้ ดังนั้น อาตมาภาพก็เลยว่า เฮาต่างตั้งหลายต่างคนก็ ต่างมีภาวะในอารมณ์แต่ละอารมณ์ไม่เหมือนกันเนาะ มีหลายๆคนโทรมาถามอาตมาภาพ เออมีภาวะอารมณ์แต่ละอารมณ์ไม่เหมือนกัน หลวงปู่ทองบอกว่าให้จับจิตจับภาวะในอารมณ์นั้นให้ได้ อืมแต่บางทีมันก็ว่างเวิร์ดว่างเวิร์ดเหมือนกันเนาะ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ บัดเดี๋ยวนี้โอ้คนก็ตกน้ำตายเป็นว่าเล่นทั้งตกแต่แล้วก็ตั้งใจตกเนี่ย อืมอาตมาภาพบางทีก็เออ เข้าใจหัวอกเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังมองว่าชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเรามีลมหายใจเราจึงจะสร้างจะแก้ไขอะไรอย่างต่างๆได้ แต่อันนั้นที่เปิ้ลก็ตัดสินใจไปแล้วเราก็มาว่าเปิ้นนะ เนาะมาว่าเปิ้น ก็เลยว่าในช่วงนี้อาตมาภาพก็เริ่มปรับอารมณ์ปรับอะไรอย่างได้ แต่เจ้านี่ก็ปาพระปราเนนไว้พระสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนาะเครียดมาเครียดสิวพอออกไปหูดังแดงปึ้งลึงนะ เดี๋ยวพี่กุ้งกัลยาว่างการว่างงานแล้วบ่ซบเผาแล้วก็ข้างบ้านนะ โอ้วันนี้ หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์เข้ามาฟังนักเหมือนกันเด้อ เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วอาตมาภาพจะเอาเรื่องอะไรอย่างมาอู้ละวันนี้ ก็ จะเอาในเรื่องราวของ กฐินตานเนี่ย แต่ครูบาอาจารย์เพื่อก็คงจะอู้กันไปนักแล้ว แต่จะบ่อู้ก็บ่ได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของกฐินตานแต่ก่อนจะอู้อนุโมทนา โยมแม่สุแก้วคำอ้วนเด้ออาตมาภาพได้รับ ของเรียบร้อยแล้วที่โยมแม่สุแก้วได้ปวารณาถวายมาเนาะ ได้รับเรียบร้อย แล้วก็โยมแม่มิตรขนองนึกเนาะแม่โยมแม่ดวงทิพย์ขนองนึกพร้อมลูกหลานจากอำเภอแม่สอด อาตมาภาพก็ได้รับแต่ว่า บ่ล่ำได้ตอบแชทตอบไลน์หรือว่ารับโทรศัพท์ไผ เนาะเพราะว่า ก็รักษาสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจตอนนี้ก็เริ่ม ดีมาละทั้งกายทั้งใจก็สามารถ ตอบอูสามารถที่จะมาอนุโมทนาได้ก็ต้องอนุโมทนา แต่ว่าการที่อาตมาภาพจะมาในเรื่องของกฐินตานในแนวของพระครูวิโรจยาภรณ์เนี่ยในวันนี้ ก็ จะเอาเป็น เป็นเป็นนี่พ่องเป็นนอมอนอมอเนาะยังบ่ยังบ่วือวาเตื้อ เพราะว่า อาตมาภาพก็กำลังเข้าวัดมาก็อาจจะยังบ่วือวาแต่ใด อาตมาภาพมีอยู่เรื่องเรื่องหนึ่งศรัทธาญาติโยมเป็นเรื่องของนร ชีวกฐินชาดก นรชีวกฐินชาดกเนี่ย เป็นกฐินอย่างใดแล้วอาตมาภาพจะมาอู้อย่างใดในรายการ ในสมัยก่อนเนี่ย สมัยนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล เปิ่นฮือเสนาอำมาตย์ไป ตีกลองร้องเป่า ฮือเจ้าพระนครเนี่ย ว่าบัดเดียวเนี้ยภิกษุได้มาจำพรรษา ในช่วงไตรมาส แล้วก็ เปิ้นจะออกวาสาแล้ว ก็จะได้ถวายผ้ากฐินตาน พระสงฆ์ตั้งหลายตั้งปวงครั้นรับทราบแล้ว ก็ได้มีการมอบหมายมอบฮือพระมหากัจจายนะ เป็นผู้ครองผ้ากฐินตานนั้น เมื่อพระมหากัจจายนะครองผ้ากฐินตาน ก็ได้มาอนุโมทนา พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ ยังตั้งเจตนาในเป็นบุญเป็นกุศลนะ อ่าฮับปอนมากองฮับปอนฮับโอวาทแล้วเหล่านรชนตั้งหลายเนี่ย ต่างก็ได้ดวงตาหันธรรม ยกเว้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะกินจะตานแต่แต่ละ แต่ว่าเอ๊ะตัวเก่ายังบ่ฮู้ธรรมยังบ่ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็มันเป็นเพราะไอ้หยังเนี่ย มันเป็นเพราะไอ้หยัง เนี่ยคนอื่นเปิ้นได้หมดอ่ะ ตัวเก่าเป็นตัวตั้งตัวตีอ่ะแต่ตัวเก่ายังบ่ฮู้ธรรมอย่างคนอื่น เมื่อนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ได้ถามปัญหาว่า จะได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ทำไมยังไม่รู้ธรรมเหมือนคนอื่น คนอื่นเนี่ยเปิ้นมาได้เป็นตัวตั้งตัวตีนะเปิ้นมาห่วมแต่แต่เปิ้นยังรู้ธรรม ตัวเก่าเป็นตัวเก่าแต่แต่เป็นเจ้าภาพเก่าแต่แต่ทำไมยังไม่รู้ธรรม ก็มีกรรมแก้ว่าพระราชาทรงปรารถนาพระโพธิญาณไว้ เพราะเหตุดังนั้นพระราชาจึงไม่ได้อัคระคือมรรคผล ก็แก้ก็ตุ๊เจ้าตั้งหลายก็เป็นงงเนาะก็เลยว่า โอ้พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ตั้งเจตนา ตั้งเจตนาว่า อยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนาะ ก็เลยไปติดอยู่ใน กำตั้ง กำผาธนานั้นเองนะ กำตั้งกำผาธนานั้น เลยทำให้จิตส่วนหนึ่งเนี่ย เหมือนกับว่าใดอะ เวลาเขาหวังไอ้อย่างที่มันมันสูงสูงอะ เฮาหวังไอ้อย่างที่มันมันเกินล้ำไปอย่างอย่าง จิตเฮาไปติดในตรงปุ้นนะ แล้วก็คิดว่าตัวเก่าเนี่ยเป็นเจ้าเก่าเป็นเจ้าศรัทธาเนี่ย ตัวเก่าจะต้องได้อริยมรรคที่ว่าสูงกว่าคนอื่นทั่วไป มันก็เลยทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นยังไม่มี มรรคมีผลอันเกิดขึ้น คนอื่นนี่เปิ้นประนมมือมาได้ศรัทธาญาติโยมเพราะว่าโอ้ขอเอาเป็นบุญเป็นกุศลอย่างเดียวนะมันก็เลย ก็เลยก็เลยบ่มีบ่มีอะไรอย่างที่จะมาขัด แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลมันหวังสูงล้ำไป ก็เลยทำให้ เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ดังนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้รู้แล้ว ก็เลยมา อู้จ๋าฮือกับภิกขุทั้งหลาย ได้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย ยังมีพระราชานามว่าพระราชานันทะ ครองราชสมบัติอยู่ในกรุงหงสาวดี ครานั้นพระโพธิสัตว์เจ้า ได้อุบัติในสกุลคนเข็ญใจนามว่านรชีวะ นรชีวะเนี่ยเป็นผู้เลี้ยงมารดาก็คือเลี้ยงแม่ตัวเก่าอยู่ที่ใกล้นครหงสาวดีฮะนะ มีหมู่บ้านอยู่ตำบลหนึ่งหมู่บ้านนั้นมีสกุลอยู่ห้าสกุล ชนในห้าสกุลนั้นเป็นสหายกันคือหนึ่งตระกูลหนึ่งเปิ้น ทำรถผู้ นายช่างทำรถผู้หนึ่ง พรานเนื้อผู้หนึ่งพรานนกผู้หนึ่งจ้างตัดผมคนหนึ่ง แล้วกระตุมพีก็คือพ่อแก่คนหนึ่งหมายความว่าห้าตระกูลเนี่ยเป็นคนที่แปลงรถแปลงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแปลงเครื่องใช้ไม้สอยเนี่ยตระกูลหนึ่ง แห่งตระกูลหนึ่งก็เป็นพรานผู้ล่าเนื้อสัตว์เข้าป่าล่าดงแห่งพรานหนึ่งก็ล่าเป็นนกสัตว์สิ่งหิ่งห้อยแห่งพรานหนึ่งก็แห่งแห่งพรามหนึ่งก็เป็นจ้างกระบกตัดผมอย่างต่างๆแห่งพรามหนึ่งเป็นกุดุมพีเนาะ เป็นคนก้าคนขาย ในห้าคนนะกุดุมพีเป็นผู้มีใจศรัทธาเหลือเปิ้นนะ เป็นคนที่มี คนใจบุญหุ่มกินหุ่มตาน นะคราวนั้นพระโพธิสัตว์ แอลทำการรับจ้างเลี้ยงชีพไปวันๆไปจนถึงหมู่บ้านนั้นได้ไปรับจ้าง เฝ้าเฝ้าให้เข้าของ ของกุดุมพีก็คือว่ากุดุมพีเปิ้นมีให้เปิ้นมีนาเข้าก็โพธิสัตว์ก็ไปเฝ้า เมินมาโพธิสัตว์ก็ได้หันในกุดุมพีเนี่ย ก็เลยตักเตือนว่าคนมั่งมีทรัพย์เหมือนเช่นท่าน หาได้ยากทานอันใดที่ผลมากท่านควรบริจาคไว้ในศาสนา ของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า นายกุดุมพีก็เลยถามว่าทานอันยังจะมีผลนักกว่าทานทั้งปวง พระโพธิสัตว์เจ้าก็เลยบอกว่าทานอันบุคคลถวายแก่พระบรมศาสดานั่นแหละมีผลมากนัก กุดุมพีได้ฟังก็ให้ถวายผ้ากฐินตานนะ ก็เลยจัดหาสมณะบริขารตั้งหลายตั้งปวนแล้วก็เจิญเปื้อนตัวแหมสี่ตระกูลนั่นเนี่ย เอามาทำกุศลด้วยกัน อืม ฝ่ายสี่ตระกูลนั้น เปิ้นก็มีตระกูลของจันตัดผมบอกว่าข้าพเจ้าจะทำการใจสอยตามกำลังของข้าพเจ้า ตามกำลังเนี่ยส่วนแหมสามคนพานเนื้อ พาน นกแล้วก็ คนที่ เปิ้นแปลงเครื่องใจไม้สอยนั่น มาเอาตัว เนาะเขามาเป็นบุญ กุดุมพีได้จัดเครื่องอัฐบริขารแล้ว ก็ปาเอานรชีวะเนี่ยก็คือพระโพธิสัตว์หน่อเจ้าเนี่ยไปถวายพระบรมศาสดา แล้วก็ถามพระพุทธเจ้าปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าตานกฐินไม่ได้อานิสงส์อย่าง นี่ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าบุคคลเหล่าใด หาความสุขนั้นได้ ถวายผ้ากฐินไว้บุคคลเหล่านั้นจะพ้นจากความทุกข์เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว หมายความว่าถ้าใครได้ตานกฐินเนี่ยแม้ว่าตายไปแล้วเอาทุกข์ไว้เป็นตังหลังแล้วตังหน้าก็จะมีแต่สุคติเป็นที่ไปแต่อัน นี่อันนี้เป็นอานิสงส์แห่งกฐินตาน กระดุมพีได้ฟังว่าโอ้อานิสงส์มากนัก นี่มีใจจื่นใจบานยิ้มยั่วยั่วยั่ว ฝ่ายนรชีวะกับมอมกราบแล้วบอกว่า ข้าพระองค์เนี่ย กระทำบุญด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ บัดนี้ ขอตั้งผาถนาว่าเกิดชาติหน้าฉันใดให้ข้าพเจ้าได้เป็นโพธิสัตว์แม้ว่าไม่ได้เป็นโพธิสัตว์ก็ให้ข้าพเจ้านั้น ได้พ้นจากความทุกข์เข็ญอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย นรชีวะเป็นอธิษฐานอย่างนี้นะ ดังนั้น เรื่องนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าเลยตรัสว่า ใจกระดุมพีผู้เป็นอดีตชาติของ เอ่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ก็มีความเบิกบานใจในบุญแต่คิดว่าตัวเนี่ยเป็นคนสร้างคนสมคนขนมากินมาตานเนี่ยโอ้ถึงจะได้บุญนักเหลือเขาหมดนี่นะ แต่ชีนรชีวะเนี่ยเปิ้นมอบกราบด้วย ติดติดติดเต้าด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ มันก็เลยเกิดผลต่างกัน ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าจะได้ว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย เป็นเก้ากินเก้าตานอะยัง แต่ว่าจะได้บ่ได้มีมรรคมีธรรมตัวเปิ้นก็เพราะว่าไปติดในการหวังอานิสงส์มากจนเกินไป ดังนั้น ก็เลยบอกเอาไว้ว่า เวลาเฮากินตานอะหยังก็ดีนะบอกว่าจะเป็นกฐินตานผ้าป่ากฐิน กินตานมงคลเอาวะมงคลทำบุญตักบาตรใส่บาตรหยัดน้ำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เฮาก็ รับเอาอานิสงส์ก็พอละ หมายความว่าขอให้บุญนี้ติดตามตนตัวแห่งข้าพเจ้า ขอให้บุญนี้ไปถึงพ่อถึงแม่แห่งข้าพเจ้า ขอให้บุญนี้ไปถึงยัง เทวบุตรเทวดาอันรักษาข้าพเจ้าขอให้บุญนี้ ไปถึงยังเจ้ากรรมนายเวรแห่งข้าพเจ้า ขอให้บุญนี้ไปหายังสัพพะสัตตาน้อยใหญ่อันข้าพเจ้าได้ตั้งใจก็ดีได้ตั้งใจก็ดีอันได้กระทำแก่เขา และขอให้บุญนี้นั้นให้ข้าพเจ้าได้มีความสุขพ้นจากความทุกข์มีสุคติเป็นที่ไป เวลาเฮาหยาดน้ำหยาดอย่างนี้เอาฮือเฮาตวยฮือเปิ่นตวยฮือเฮาตวย เนาะ อ่าฮื้อเปิ้นตวยฮื้อเฮาตวย บุญนี่มันก็จะเกิด ดังนั้นบอกว่าอะไรอย่างก็ตามนะมโนบุพพังขมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ขอให้มันเกิดจากจิตขอให้มันเกิดจากใจเป็นบุญหมดศรัทธาญาติโยมเนาะ เอออันนี้ก็ เอามาอู้ฮือตั้นตั้งหลาย เอามา อธิบาย ในแห่งมุมหนึ่ง ของการ ทำกฐินทานฉะนั้นหอมนักหอมน้อยมาเป็นหยัง ขอให้ประนมมือตั้งสัจจะอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นบุญ แม้นว่าบ่ได้หอมเลยเฮาก็ประนมมือตั้งใจให้มันเป็นบุญอนุโมทนาโดยเปิ้นมี น้อยก็หอมน้อยนั่นนะมามีเงินก็หอมแหงหอมกาย เนาะ เออก็ถือว่าได้บุญได้กุศลเหมือนกันหมดฉะนั้นกาลทานมหาบุญกฐินทานเนี่ยทำจิตใจให้มันแช่มชื่นเถอะ เออมาเจอว่าจิตใจเศร้าหมองหันเปิ้นแห่มองมองมองเอ้ยถ้ากูมีสตานกูจะได้กินได้ตานกับเปิ้นเออกูยังตุกยังอยากแต่ว่าอย่างอยากมาได้ จะไปยะอันเปิ้นแห่กฐินมอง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 สาธุ ขออนุโมทนาบุญกฐินทานของเปิ้นตัวเน้อขอให้ข้าพเจ้าได้อานิสงส์แห่งการอนุโมทนาเน้อเอขอให้มีความสุขกายสุขใจเกิดชาติหน้าจันใดก็ขอให้มีแต่ความสุขเนอะพัฒนานะมันต้องมาอู้ย่อตัวเก่า เนี่ยถ้าเราทำอย่างอี้กุเตือกุเตือใจเราจะมีความสุขใจเราจะเป็นความสุข เฮามาได้ตุกแล้ว เนาะเฮามาเฮามาต้องมาตุกอกตุกใจแล้ว บางคนมาใครไปวัดยังได้อายเปิ้นมามีสตางค์หอมเปิ้นไปวัดมาจะว่าหอมเสมอไป ไปไหว้พระก็เป็นบุญแล้วอืม เนี่ยไปอายเปิ้นเนี่ยอย่างวัดนั้นมันใจเป็นที่รีด นาทาเรนมันใจเป็นที่รีดไถ มามีประกอบไหวเอาเนี่ย บางคนประกอบใส่บาทเดียวก็มีแล้วสองบาทสามบาทห้าบาทก็มีแล้ว เนี่ยบาทใส่แล้วประกอบยกมือวานสารมือกอดต่อมือไหวได้หมดเราอย่าเราอย่ากั้นความดีที่เราอยากจะทำอย่าไปปิดกั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มามีเงินมีคำก็พักไม้ใส่เครือตัวเก่าปลูกไว้ฮะ เอาไปกินไปตานเพื่อถึงมีหรอ เอาไปใส่กล้วยสั่งฮะพักไม้ใส่เครือ อยู่บ้านจะไปอยู่มาได้เป็นมีหัวมีเฮาก็ปลูกเข้าไปเอาอันนั้นไปกินไปตานศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปกึดอย่างนักเนาะ ฉะนั้นจะไปกึดคิงข้องมองใจกับการทำบุญสุนทานเนอะ เปิ้นมาบอกบุญถ้าเฮามีก็ยกมือวานสารมือกอดต่อมือไหว เออถ้าเฮามีพักไม้ใส่เครือก็เอานะไปฝากใส่กล้วยสั่งเป็นบริวารกฐินเป็นสังฆทานตานไป เออเออถ้าบอกเฮามีข้าวก็เอาข้าวใส่ถุงหอมเปิ้นไปเอี้ยมันก็ได้บุญเนาะนั้นก็อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่านที่ ได้สดับรับฟังวันนี้ก็ตึงมีลุงใจแกไอ้แซมเนี่ยยังว่าเนี่ยกำลังเข้าวัดมา เออกำลังเข้าวัดมากำลังจุ่มเนื้ออะไรเย็นใจมาเนาะ แล้วก็ ก็จะพยายามนำรายการมาออกให้ศรัทธาได้ฟังกันส่วนวัดโบสถ์เฮานั้นจะมีการตอดกฐิน ยกยอดฉัตรและจ่อฟ้าอุโบสถรวดเดียวกันเลยในวันลอยกระทงเนอะในวันที่ห้าเดือนพฤศจิกายน เนาะในวันที่ห้าเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นวันตอดกฐินของวัดโบสถ์น้ำดิบ ดังนั้นก็ต้องอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมจะสังเกตว่า หลายๆคนก็บอกว่าท่านยังบ่มาญาติท่านยังบ่ประชาสัมพันธ์งานกฐินของท่านติ๊กๆบางทีเขาก็เกรงใจ เกรงใจศรัทธานาบุญเนาะอืม เอานะถ้าใครจะกินห่วมตานห่วมก็ยินดีและอนุโมทนาตัว ตามกำลังเจตนาศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายเนาะ หมดเวลาเวลาหมดสาธุอนุโมทนาโยมพี่อ๋อง สุขิตบางสินทุโยมแม่พองชวี ปาลีเนาะแล้วก็วันนี้ไม่ได้ทักทายไผ่ก็ต้องสุมาอภัยเนอะเพราะอาตมาภาพก่อน อ่าอย่างที่ว่าทั้งกายทั้งใจก็กำลังที่จะฟื้นฟูดีขึ้นมาเนาะมันเกิดทั้งอิทธารมณ์และก็อนิถารมณ์ในการวางแผนชีวิตดังนั้นเราท่านทั้งหลายจะอยู่ในสถานการณ์ใดสถานภาพใดก็ดีอย่าลืมวางแผนชีวิตเฮาเนอะและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอย่าไปปิดกั้นตัวเก่าเนาะแม้กระทั่งว่าการทำบุญอย่าไปปิดกั้นตัวเองอันใดที่พอทำได้ก็ทำอันถ้าเฮาทำมาได้แท้ๆก็ยกมืออนุโมทนากับเปิ้นหรือเฮาก็ ฮือเปิ้นได้ทำไปก็เป็นสิ่งที่ดีละสำหรับในวันนี้ขอนำรายการจากลากันศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายกันไปก่อนนอพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านหนึ่งหนึ่งหนึ่งบุญรักษา